วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ ตอนเช้านะคะ เช้านี้นะคะเขาฝากบอกคุณว่าอะไรนะคะ จะเป็นการทำเผื่อคนตื่นเช้ามาจะมาดูเนาะ ก็จะมี pick a card นะคะ ให้เลือกกองที่หนึ่งคือสีแดง กองที่สองคือสีเขียว เลือกพลังงานที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดคุณมากที่สุดอ่าน่าจะเลือกได้แล้วนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าอยากให้ตรงมากขึ้นไพ่ต้องคือดูดวงส่วนตัวนะ ใบแรกได้สี่ไม้เท้านะคะ เด็กถือดาบ แล้วก็เอ่อ Strength สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เขาอยากจะฝากมาบอกคุณว่า ฉันเองเนี่ยอยากสร้างครอบครัวกับเธอนะ อยากจะมีครอบครัวที่ดี ครอบครัวที่น่ารัก อยากจะให้ความชัดเจน ฉันก็รู้ว่าฉันเป็นเด็กหรือมีความดื้อเอาแต่ใจตัวเอง เธอคงอดทนกับคนคนนี้มานานแล้วใช่ไหม พอตอนนี้เธอเองอาจจะไม่อยากอดทนแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเป็นคนที่พยายามเองก็ได้ ฉันจะ take action บ้าง ฉันจะพยายามในความสัมพันธ์บ้าง เพราะจริงๆการมีเธอมันก็เหมือนมีคนในครอบครัวนะ ฉันเองก็อยากมีครอบครัว แต่งงาน มีลูก หรือมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ ในหัวฉันมีแต่เรื่องเธอ ไม่มีใครสามารถทำให้ฉันน่ะหวั่นไหวหรือคิดถึงได้มากขนาดนี้เท่าเธอเลย ตอนนี้ฉันกำลังหาโอกาสหาจังหวะเวลามาหาเธอนะ แล้วก็หวังว่าเธอจะยินดีถ้าเอ่อยินดีหรือดีใจถ้าเราจะมาเจอกัน ราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีสิงห์นะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ใช้สีเหลืองหรือสีทอง สีเขียวเพื่อเสริมนะคะ ในเรื่องของความรัก หรือเสริมเอ่อการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สองค่ะ ใครที่เลือกกองที่สองนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ใบแรกคือสามเหรียญค่ะ เช้านี้เขาจะฝากมาบอกคุณว่าอะไร สามเหรียญนะคะ Devil ค่ะ King เหรียญค่ะ จริงๆอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะเขาฝากบอกคุณว่า ฉันเองมีเรื่องมากมายที่อยากจะคุยกับเธอ เราความรักของเรามันก็เหมือนการลงทุนนั่นแหละ แต่การลงทุนเนี่ยมันเหมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการเธอกับฉันเอาไว้ อาจจะมีความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่าง หรือเธอต้องการความชัดเจนและฉันยังให้ไม่ได้ ฉันอาจจะดูนิ่งไปสำหรับเธอ หรือเธออาจจะคิดว่าฉันดูไม่ได้ใส่ใจดูเหมือนมีอะไรบางอย่างอะ ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเจ็บปวดหรือปวดร้าวความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีการพังความไม่เข้าใจกัน แต่เธอรู้ไหมการนิ่งของฉันมันคือการนิ่งที่ใช้ความมั่นคง ฉันรู้สึกว่าจริงๆอะความสัมพันธ์เนี่ยมันมันก็โอเคแล้ว มันอยู่แบบนี้มันเป็นความสบายใจให้กันและกัน มันเป็นความหลงใหลซึ่งกันและกัน แม้ว่าอาจจะไม่ได้มีไม่ได้พูดเรื่องสถานะ แต่การกระทำหรือความ ความอะไรต่างๆอะสำหรับฉันฉันว่าชัดเจนแล้วนะ แต่ฉันก็ไม่เข้าเขาฉันก็ไม่รู้หรอกเธออาจจะคิดว่ามันยังไม่ชัดเจน แต่ฉันก็มีไม่ได้มองใครเลยหรือแบบกับคนอื่นก็เป็นเพื่อนหรือไม่ได้แสดงความพิเศษออกมา มันมีความพิเศษแค่กับเธอสำหรับฉันฉันก็คิดว่าเอ้ย มันก็น่าจะโอเคแล้ว แต่สำหรับเอ่อแต่สำหรับเธอคงคิดว่าคงไม่พอแต่สำหรับฉันฉันว่าโอเคแล้ว ซึ่งฉันก็กำลังคิดว่า ถ้าเราทะเลาะกันหรือมันพังไปเนี่ย ฉันควรจะแก้ไขยังไง เพราะว่าฉันก็เป็นคนที่แสดงออกไม่เก่งซะด้วย แต่ฉันอยากจะบอกเธอนะว่าที่เป็นอยู่อย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่าสบายใจแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่เราจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เราสบายใจและเป็นความสบายใจให้กันแบบนี้ นี่คือข้อความนะคะที่เขาฝากบอกคุณ ราศีมังกรธาตุดินกันย์พฤษภมังกรค่ะ วันนี้นะคะเหมาะกับการลงทุนหรือใครจะลงทุนทำอะไรนะคะ ใส่สีส้ม ใช้สีส้มนะคะ หรือว่าสีม่วงหรือสีฟ้า ม่วงนี่ต้องเป็นม่วงออกฟ้าฟ้าม่วงคำครามนะคะ หรือม่วงอ่อนประมาณนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักได้นะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย